หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหน
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
ฮะยี่สิบเจ็ดบาท
ใช่
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่เห็นข้าวหมูทอดจานนี้ไหมคะเนี่ยยี่สิบเจ็ดบาทแม่
อิ่มไหม
ขอข้าวเพิ่มหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อิ่มไหมคะ
ไม่อิ่ม
มาข้างหลัง ข้างหลังมีข้าวเติมฟรี
แม่จะไปตบหนูหรือเปล่าข้างหลังอะตักข้าวเพิ่มเองได้เลยเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
ใช่ใช่ ใช่
รู้เห็นมีน้ำพริกกับกินน้ำพริกฟรีได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้จริงเปล่ายี่สิบเจ็ดบาทนะ
ได้ ใช่
อิ่มไหม น้ำเสียงห้วนๆห้าวๆของพี่ทิพย์เจ้าของร้านขาหมูรสทิพย์ร้านขายข้าวขาหมูริมถนนโพแก้ว ถามเจ๊บุ๊กด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ถ้าไม่อิ่มเขาก็มีข้าวกับน้ำพริกผักให้กินไม่อั้น กินให้อิ่มไปเลย
ขอขาหมูอีกจานก็เอาแบบจุกๆเลยนะ
ได้ค่ะ ที่นี่จะขายแยกนะคะ
น่ากินมากเลยไข่แยกเหรอ
ใช่ห้าสิบบาทเหมือนกันใช่
ตักแยกเหรอ ห้าสิบบาทเหมือนกันเหรอ
ใช่
นี่ถ้าเกิดร้านอื่นไม่รู้ก็คือว่านึกว่าราดข้าวเลย
ไม่ค่ะ ที่นี่จะแยก
ข้าวไปตักเอาเอง
แยกแล้วจะอร่อยมาก
อุ้ยหนูเชื่อ โอ้โห
จุกๆไปเลยค่ะ
อันนี้ก็ห้าสิบบาทเหมือนกันข้าวฟรี
ใช่ค่ะห้าสิบบาท ใช่ค่ะ อิ่มไหมคะ
อุ้ยแต่ถ้าเกิดหนูสั่งข้าวหมูทอดบวกไก่ทอดจานเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ ก็จะทำพิเศษไปใช่
ห้าสิบบาทสองอย่าง
บึ้มบึ้ม
ไปกินกันเลย
<laughs>
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทย
ข้าวหมูทอดอย่างเดียวยี่สิบเจ็ดบาทข้าวหม้ออยู่ข้างหลังหุงตลอดไปตักเอาเองจ้ะส่วนขาหมูใส่จานแยกข้าวไม่มีราดข้าวให้เสียอารมณ์
ใช่
ข้าวอยากจะกินเท่าไหร่ก็ไปตักเอาส่วนน้ำจิ้มน้ำพริกเขามีน้ำพริกกะปิ
ใช่
น้ำพริกแจ่วน้ำปลาพริกผักจุกๆไปตักได้เติมให้ไม่อั้น
เติมไม่อั้น
ขออย่างเดียวเจ๊บอกกินให้หมด
ใช่
ถ้าไม่หมดลากไปตบหลังร้านเลยฉันพูดเลยนะลากไปตบหลังร้านเลย
บางคนเนี่ยแค่ต้มจืดถ้วยหนึ่งกับน้ำพริกก็อิ่มแล้ว
เออ ราคาต้มจืดชามหนึ่งกับ
ยี่สิบบาท
แล้วก็ตักข้าวฟรี
ข้าวเปล่าสิบบาท แล้วก็เติมได้ตลอดเติมไม่อั้น
โอ้โห คือเช้าเช้าเนี่ยกำเงินสามสิบมาร้านเจ๊อิ่มแน่นอน
ใช่ อิ่มแน่นอน
พูดแล้วมันก็ไม่เห็นภาพเจ๊
ลองน้ำพริกไหม
หนูอยากน้ำพริกกะปิมาเลย
ลองไหมน้ำพริกนะ
ขอน้ำพริกกะปิเลย
แจ่วพริกป่นนี่ก็เวอร์วัง
แจ่วพริกป่นก็ต้องมีมาหนูว่าขอกินน้ำพริกกะปิก่อนนะ
อ่ะลองอันนี้ก่อน น้ำพริกก่อนอร่อย
แบบยังไม่ต้องมีหมูไม่ต้องมีอะไรอย่างงี้ชอบมากเด็กๆ
อ่ะฟินไหมฟินไหม
กินแค่นี้ก็อร่อยจริงๆอร่อย
อันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงพริกอร่อย
อันนี้อร่อยจริง
จริงไม่จริงไม่รู้ รู้แต่ถ่ายเสร็จเจ๊บุ๊กเนี่ยขอน้ำพริกกะปิของพี่ทิพย์กลับบ้านด้วยจ้า พี่ทิพย์บอกว่าถึงจะเป็นของที่ให้กินฟรี แต่ตั้งใจทำเด้อ ใช้ของดีด้วยแก และอย่างที่พี่ทิพย์บอกว่าน้ำพริกจะมีให้เลือกถึงสี่อย่าง standard ก็พริกน้ำปลาที่บอกเลยว่ากินกับข้าวสวยเฉยๆก็อร่อยแล้วเธอ ส่วนน้ำพริกกะปิ คนๆต้องมะนาวแท้เท่านั้นนะหนู มาดูน้ำพริกปลาร้า นัวถึงใจและปิดท้ายด้วยจิ้มแจ่วพริกป่นที่วันวันหนึ่งทำเป็นกะละมังกินกับข้าวหมูทอดไก่ทอดฟลาลิน ส่วนผักนั้นเขาก็จะมียืนหนึ่งนั่นก็คือแตงกวาถัดมาก็จะเป็นข้าวสวยคุณลูกค้ากินไหวเท่าไหร่กินไปโลด
แถวเนี้ย มันมีทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านเคยมีไหมที่เขามาถึงร้านปุ๊บเขาบอกขอซื้อข้าวเปล่าอย่างเดียวแล้วมากินกับน้ำพริก
มีค่ะ
เราซอว่าไหมเจว่าไหม
ไม่ว่าทานได้เต็มที่แล้วเราก็ไม่มองเขาเลยนะเราอยากให้เขากิน
อืมไม่มองด้วยเพราะว่าเขาจะเกรงใจเรานะ
ไม่มองด้วย ใช่ใช่เราจะไม่มองใช่เต็มที่เลยตักเลยเต็มที่เลย
ให้เขากินได้อิ่มเลย อืม
เราถึงได้เอาข้าวมาวางไว้มุมนี้ไงไม่ให้เราก็จะไม่ยุ่งกับเขาเลยเต็มที่เลยเรา
แล้วพอเขาอิ่มแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ
มีความสุขคือถ้ายิ่งคนไม่มีนะแล้วมากินที่ร้านเราเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนเราทำบุญด้วย
อืมข้าวจานละอะไร
สิบบาทเติมไม่อั้น
สิบบาทเธอเติมไม่อั้นกี่โมงได้กินเนี่ย
มาเลยตั้งแต่เช้าเลยค่ะเที่ยงก็จะหมดแล้วนะถ้าเที่ยงอะลูกค้าก็จะขอใครขอก็ให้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 จนหมดอะหมดแล้วเราก็ได้บอกว่าเออหมดแล้ว
แต่ที่ร้านน่ะถ้าเกิดอยากได้หมูข้าวหมูทอดจานหนึ่งเนี่ยอ่ะเนี่ยเวลาตักตักอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดบาทมาถึงปุ๊บแล้วมาโปะข้าวเพิ่มราดน้ำพริกกินผัก ทำได้ไหม
ได้
ก็ยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาท
ไม่เคยบ่นให้เขาเสียใจ
บ่นทำไมอยากให้กิน
เออ
อยากให้กินให้หมดอยากให้กินให้มีเท่าไหร่เอาไปเลยเต็มที่เลยหมดแล้วหมดกัน
เออไม่เป็นไรก็ทำใหม่ได้
ใช่
ขายมากี่ปีละ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ้โหขายจากวันแรกขาหมู
สองขา
สองขา
ตอนนี้ก็
กิโล
ตอนนี้หกสิบโลแล้วค่ะ
โอ้โหอย่าไปนับเป็นขาว่ากี่ขาหกสิบโลนี่เฉพาะขาหมู ไม่รวมก๋วยจั๊บไม่รวมหมูทอดไม่รวมอาหารตามสั่งไม่รวมไก่ทอดโอ๊ยขายสเปะสปะขายเยอะไปหมดคือเดินเข้ามาร้านร้านเจร้านเดียวคือกินได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
แล้วราคาก็ดีด้วย
ค่ะ
ราคาก็สมเหตุสมผล
ที่ให้ให้เนี่ยไม่ใช่พี่ทิพย์แกอยากจะกลับบ้านนะคะแกใจดีใจดีแบบนี้ก็เลยมัดใจลูกค้าจนอยู่หมัดลูกค้าแน่นตั้งแต่เช้ายิ่งช่วงเที่ยงขายมันมากโดยการขายของทางร้านก็คือจะให้ลูกค้าเนี่ยมาสั่งที่หน้าร้านจ่ายตังค์แล้วก็รอเรียกคิวเพื่อมารับตรงเคาน์เตอร์ด้านหลังส่วนข้าวผักและน้ำพริกที่ให้ตักฟรีบริการตัวเองเขาก็จะจัดไว้ให้เป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีคุณดูลูกค้าเขาสิคะเต็มทุกโต๊ะ
ก็รู้แล้วนะ ว่ากำไรมันไม่เยอะหรอกขายอย่างเงี้ย ขายเอาอะไรหำจริง
คือให้อยู่ได้เศรษฐกิจตอนนี้ไงแย่ทุกคนแย่หมด
อืม
ถูกไหมแย่หมดแต่ร้านเราอยู่ได้ก็คือขอให้มีหล่อเลี้ยงลูกน้องพี่คิดว่าแค่นี้พอแหละ
อืม มันเหมือนการช่วยเหลือกันเหมือนกันนะการพูดคุยกับเจ๊เจ๊จริงใจเลยคือแบบ ลองดูอู่น้ำพริกข้าวเออเขาทำจริงๆนะไม่ใช่ทำเอาแบบมารายการมาถ่ายและที่สำคัญคือราคาต้องจับต้องได้
ขายเอาอะไรดูหน้าพี่ทิพย์ก็รู้ค่ะอิ่มเอมเปรมปรีเชียวแบบนี้เขาเรียกว่าขายเอาความสุขตัวเองอยู่ได้ลูกน้องมีค่าแรงส่วนลูกค้าได้กำไรแค่นี้พอเลิศปะล่ะ รสขนาดนี้ต้องมอบมงให้พี่ทิพย์แล้วปะ
แม่เคาะกระทะหมายถึงว่าเรียกลูกค้า
เรียกใช่เรียกลูกค้า
มันต้องอร่อย
อันนี้ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะทะเลทอดกระเทียม
นี่พูดจริงพูดเล่น
จริงๆขาหน้าค่ะมันจะไม่มีมันมันมันจะบางมากใช่
ขาหมูส่วนที่อร่อยที่สุดอ่ะ แล้วเวลาสั่งซื้อสั่งซื้อขาหน้าหรือขาหลัง
ขาหลังค่ะเพราะขาหน้าไม่ได้กำไรอบเนี่ยมันก็จะรีดน้ำมันดีกว่าทอดแล้วหนังมันจะกรอบพอกรอบเสร็จพอตุ๋นออกมาแล้วมันจะเงาเงาแล้วจะสวยมะพร้าวมะพร้าวเอาแต่น้ำนะคะ
ชอบนะ มันถึงต้องใส่น้ำมะพร้าว
ใส่ให้รสชาติมันกลมกล่อมมันหอม
ผมไม่เคยเห็นร้านไหนเขาใส่น้ำมะพร้าวเลยมีร้านเจนี่แหละ
มาริโอน้ำใส่ลูก
อุ้ยชื่ออะไรนะ
มาริโอมาริโอ
มาริโอมาเวอร์
ตลาดสดพระรามสี่